พบกับ PRO REVIEW ผมซันจาก Millionhead Pro-Audio วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Peavey PV6BT นะครับผมจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ เจ้าตัว Peavey PV6BT นะครับเป็นมิกเซอร์อนาล็อกนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของเขาก็คือสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้และ Peavey ยังให้ Exclusive Mid Mob EQ Control มาให้นะครับผมเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้ากล่อง Peavey PV6BT นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับก็จะมีใบประกันด้วยนะครับผมเป็นใบรับประกันของทาง Peavey นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองแกะ เจ้าตัว Peavey PV6BT นะครับผม แกะออกมาข้างในนะครับก็จะมีเจ้าตัวมิกเซอร์นะครับผมก็จะมีสาย AC Power ให้ทั้ง2แบบนะครับก็แบบไฟบ้านเราแล้วก็ AC Power เมืองนอกนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Adapt Power นะครับ Output 15 โวลต์แล้วก็จะมีเจ้าตัว manual ของ Peavey นะครับเดี๋ยวเราไปลองชมสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว Peavey PV6BT กันเลยนะครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาฟังสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว Peavey PV6BT นะครับเจ้าตัวนี้ก็จะมี Input ทั้งหมด 6 Channel นะครับแล้วก็มี Bluetooth ได้ด้วยนะครับผมอย่าง Channel แรกก็จะมีเป็นรูของ Combo Jack นะครับแล้วก็จะมีรูเป็นรูแจ็คนะครับผมแล้วก็ช่องถัดไปก็จะเป็น Electronic Guitar Pre knob ต่อไปเลยก็จะเป็น gain knob ต่อไปก็จะเป็น gain ปรับย่านแหลมนะครับผม knob ต่อไปก็จะเป็น gain ปรับย่านกลางนะครับถัดไปเลย ก็จะเป็น gain ปรับย่าน low นะครับผมแล้วก็จะมีปุ่ม Bypass EQ นะครับผมแล้วก็ knob ที่สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ได้นะครับผมแล้วก็จะเป็น knob สามารถ pan ซ้าย แล้วก็ pan ขวาได้ นะครับแล้วก็จะเป็น knob level นะครับส่วน Channel ที่ 2 ก็จะเหมือนกับ Channel แรกเลย ก็จะมี Combo Jack มาให้นะครับแล้วก็จะมีรูแจ็คนะครับแล้วก็ถัดไปเลย Channel ที่ 2 เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้ตัว Electric Guitar Pre มาให้นะครับแล้วก็จะมีพวก gain ปรับต่างๆเหมือน Channel แรกเลยแล้วส่วน Channel 3 4 เนี่ยมันจะ Input เป็น AUX ก็ได้นะครับแล้วก็ Input 3 4 เป็น LR นะครับ knob ถัดมาจะเหมือน Channel 2 เลย แต่จะไม่มีตัว Electric Guitar Pre แล้วก็ EQ Bypass นะครับ ส่วนต่างๆก็จะเหมือนกับ Channel 2 เลย ส่วน Channel 56 เนี่ย มันก็จะสามารถ Input ได้ทั้ง 3 แบบนะครับ ก็จะมี Input แบบ RCA แล้วก็ Input แบบ TRS LR นะครับ แล้วก็ Channel ของเขาก็จะมีให้ปรับ1ส่วน4นะครับ แล้วก็ RCA แล้วก็ Bluetooth แล้วแต่ว่าเราจะเลือก Input แบบไหน แล้วก็จะมี knob ปรับซ้ายขวานะครับ pan ซ้าย pan ขวา แล้วก็ปุ่ม Line Level นะครับ อันนี้ แล้วก็ถ้าเราต้องการนำเสียงโดยผ่านบลูทูธนะครับ เราก็กด on ให้ไฟมันกระพริบนะครับ แล้วเราก็เข้าโทรศัพท์เรา แล้วก็จะมีให้กรอกรหัสนะครับ มันก็จะอยู่ด้านนี้เลย แล้วแต่ละรุ่นแล้วแต่ละตัวนะครับ Channel ถัดไปก็จะเป็น To Control Room นะครับ แล้วก็ To Main To Control Room เนี่ย คือเราสามารถกดปุ๊บ แล้วเราก็มาเพิ่มเลเวลในช่องถัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม volume มันก็จะมีปล่อยเป็น A หรือ B ก็ได้นะครับ Channel นี้ก็จะเป็น Channel ปล่อยสัญญาณออกนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็น A หรือ B ซึ่งสัญญาณที่จะออกเนี่ย เราต้องใช้สาย RCA เพื่อมาเสียบนะครับ เพื่อที่จะขับให้เสียงออกไป แล้วก็มาเพิ่มเลเวลตรงนี้ได้เลย กดทีนึงก็จะเป็น B ไม่กดเลยก็จะเป็น A ส่วน to main มันก็จะมาเข้าตรง channel main ตรง level main นะครับ แล้วก็เพิ่มตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีปุ่ม Phantom Power นะครับ 48 โวลต์ เพื่อสำหรับไปเลี้ยงไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ปุ่มถัดไปเลยนะครับ ก็จะเป็น Mute Effect นะครับ เราจะไม่ให้ Effect ออก แล้วก็ mute ไปเลย แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นปุ่ม Effect Adjust นะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะปรับให้มันนานหรือสั้นเท่าไหร่ นานแค่ไหน ช่องถัดไปนะครับ ก็จะมีปุ่มให้เลือก Effect ทั้งหมด 16 Effect นะครับ ที่เขาให้มาเลย ก็จะมี Effect Plate Reverb นะครับ ทั้งหมด 3 แบบนะครับ แล้วก็จะมี Hall Reverb ทั้งหมด 3 แบบนะครับ แล้วก็จะมี Room Reverb ทั้งหมด 3 แบบนะครับ แล้วก็จะมี Double นะครับ Slap Back นะครับ Dry Fill Replace นะครับ Dry Mall Replace นะครับ Chorus นะครับ ทั้งหมด 3 แบบ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาพูดถึง knob หูฟังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็เพิ่มตามที่เราอยากได้ยินเลย อันนี้ แล้วก็จะมีปุ่ม Global Compressor นะครับ ซึ่งก็สามารถปรับกันได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบเลย แล้วก็จะเป็นปุ่ม Main นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น knob Main นะครับ เพื่อขับ XLR Main Out นะครับ สเปคคร่าวๆของเจ้าตัว Peavey PV6BT นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผม
อันนี้จะเป็นการทดสอบเจ้าตัว Peavey PV6BT นะครับ เราจะมาลองใช้ Electric Guitar Pre นะครับผม เดี๋ยวเราจะเล่นกับกีตาร์ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังครับว่าเสียงจะเป็นยังไง ลองดูครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้าตัว Peavey PV6BT ครับผมเสียงของเจ้าตัว Peavey จะให้เสียงประมาณนี้เลยครับผมสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว Peavey PV6BT แนะนำให้มาทดสอบได้ที่ร้าน Millionhead Pro-Audio ร้านเราตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง 24 แยก 30 อยู่ข้างหลังสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน หากใครไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้เลยครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมซันจาก Millionhead Pro-Audio ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ